อื้อหือ ย้านดีใส่ตา ลูกชิ้น แต่ว่าเอ้อซิมก่อนดีกว่าเนาะว่ามีรสชาติเป็นจั่งใด น้ำซุปก็แซ่บอยู่แล้วเด้
โอเค อันนี้น้ำตาลกับพริกเผา น้ำส้มจ้า คนเบิ่งก่อนนะ คนจ้า คนเลยจ้า คนเลยคนเลยคนเลย ซิม ซิมก่อนแบบที่นี่ค่ะ อื้อหือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับแจ๋วค่ะ ในช่อง Moojaew วันนี้หมูแจ๋วสิพามากินอีหยังจี มื้อนี้หมูแจ๋วนะคะสิพามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เนื้อเปื่อยอืมนี่ก็เป็นเนื้อเปื่อยของแจ๋วนะ แล้วก็มีแบบนี่จ้า ลูกซุงลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ นี่ นี่ก็เป็นเส้นหมี่ของเฮา มื้อนี้เฮาสิกินกับผักสลัด แล้วก็อันพริกจิ้มกะปิ อันนี้ก็เป็นตังโอ ใส่ลงไปเลยเนาะ มะระ มะระหั่นแล้ว อืม คนจ้า เออ เป็นตาแซ่บบ่ ซิมน้ำกันเบิ่ง ซิมน้ำกันเบิ่งก่อน อื้อหือ ปรุง ปรุงได้แบบว่าแซ่บมากจ้า ขออนุญาตขยับถาดนิดนึงเนาะ เห็นกันบ่ เห็นกันไหมคะ อืม ย้านดีใส่ตา กะปิ กะปิกับบักพริก ลูกชิ้น ซิมน้ำ ซดน้ำร้อนๆ เป็นแบบว่าอยากกินอิหยังร้อนๆอย่างนี้นะ มีแฮง นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเปื่อยของเฮา ว้า เป็นตาแซ่บบ่เพิ่นน่ะ อืม
ตื่นเช้ามามื้อนี้อยากส่งคือแบบว่าอยากกินอหย่างร้อนๆเลย ร้อนๆแซ่บๆ ลูกชิ้นเนี้ย เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยแบบเปื่อยๆเลย ว้ายกับจีย้อยทุกคำกัน อืม บ่ได้กินโดนเลยได้อันก๋วยเตี๋ยวเนื้อหั่นแซ่บ อืมสิคำใหญ่โพดว่ะ พริกจิ้มกะปิ แซ่บสตอ สาหร่ายพวงองุ่น เนื้อเปื่อย แห้งเป็นตรงอันที่เป็นเอ็นเอ็นและแซ่บ อุ้ยอันนี้เอ็นมัน อืม เนื้อเปื่อย แซ่บ คำสุดท้าย อิ่มแล้วจ้ะ อันนี้เหลือกับบริทิ้งเลยเดี๋ยวสิเก็บไปกินยามหิวไหมหิวไหมก็จะมากินไหม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแจ๋วจนถึงท้ายคลิปนะ ยังไงแจ๋วก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ๋วในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ